สวัสดีครับ อยู่กับเรา ที แอนด์ เอ็น นะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาทำความสะอาดห้องรอแฟนนะครับ แฟนไม่ได้ปิด โอ ที นะครับ วันนี้แต่ผมปิด โอ ที มาถึงก็พับผ้าห่มแล้วก็ทำความสะอาดหัวเตียงนะ แล้วก็ได้กวาดห้องไป กวาดห้องเสร็จก็ได้ถูพื้นนะครับ ทำความสะอาดให้หอมๆก่อนนางจะกลับมานะครับ ถูพื้นตรงที่นี้เสร็จก็มาถูตรงที่ทำกับข้าวนะครับ ก็จะทำกับข้าวด้วยเวลามาก็มาเปิดพัดลมให้พื้นแห้งเร็วๆนะครับ หลังจากนั้นก็มาซักผ้ารอเลยนะครับ ระหว่างพื้นหายหายเปียกเราก็มาซักผ้ารอ แล้วก็ซักเสร็จแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้นะครับ กลับมาเราจะได้ตากผ้านะครับ นี่ก็ใกล้เวลานางจะเลิกงานก็ไปรับนางเลยนะครับ มาแล้วนะครับ มาก็มาแล้วนะครับ มาถึงก็ให้มานั่งก่อนแล้วก็ให้ดื่มน้ำมะพร้าวให้เย็นชื่นใจให้หายเหนื่อยก่อนนะ แล้วก็มาตากผ้าด้วยกันนะครับ ตากผ้าเสร็จก็จะทำกับข้าวกินนะครับ วันนี้นางจะทำอะไรให้กินก็ไม่รู้นะ ผมก็จะได้มาเตรียมรอเลยครับ เตรียมของรอกระทะไฟฟ้าเหมือนเดิมไข่สองใบ ที่ปรุงถ้วยจานปกตินะครับ นางก็ไข่เจียวเช่นเคยสิ่งที่นางชอบนะครับ ปรุงด้วยรสดีนะ ชูรส แล้วก็น้ำปลา นางก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับ กินได้ทุกวันจริงๆ ใส่น้ำมันแล้วก็ทอดเลยนะครับ นางก็จะเป็นคนทำนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ตั้งจานวันนี้เป็นเมนูไข่เจียวกับส้มตำนะครับ ส้มตำได้ซื้อมานะครับ แล้วก็มานั่งกินด้วยกันนะครับ คุยเรื่องทำงาน เหนื่อยบ้างไหม เป็นไงบ้างในการทำงานนะครับ ก็มีความสุขนะครับ ห้องเล็กๆแห่งความสุขจริงๆ พออิ่มแล้วนางก็จะเป็นคนเก็บนะ เช่นเคยนะครับ นางก็จะเก็บทุกวันนะครับ นางเก็บเสร็จผมก็จะเป็นคนทำความสะอาดพื้นนะครับ เอาไม้ถูพื้นมาถูพื้น น้ำส้มตำหล่นอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนทำ แล้วนางก็จะมาล้างจานแล้วก็มาล้างช่วยกันนะครับ คนละไม้คนละมือจะได้พักผ่อนเร็วๆนะครับ ทำงานเหมือนกันเหนื่อยพร้อมกันนะ คลิปนี้ก็จบแล้วครับ ฝากกดใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ